อันนี้ข้ามเรือจาก ฝั่งลาวนะฮะ มาเชียงคานเนี่ยผมเรือจะประมาณนี้ คนละ50 บาท โดยที่เราจะต้องไปทำบัตรผ่านแดนครับใช้พาสปอร์ตไม่ได้นะเพราะเป็นด่านชั่วคราว คนละ30 บาทที่ว่าการอำเภอเชียงคานครับ ก็อยู่ติดกับไอ้ที่ข้ามเรือเลยครับผม เนี่ยฮะอารมณ์ก็จะประมาณนี้ ก็เชียงคานก็จะเป็นพวกภูเขาอะไรอย่างนี้ เชียงคานจะไม่ใหญ่มากครับถนนแคบๆก็ถ้าเทียบง่ายๆคือจากตรงเนี้ยฮะเชียงคานนะถึงนู่นเนี่ยตามที่มีบ้านนี่แหละประมาณนั้นหลักๆนะ ส่วนใหญ่เขาจะมากันหน้าหนาวนะฮะแต่ผมมาสิงหามันก็จะคนไม่เยอะมากครับส่วนใหญ่บ้านจะเป็นบ้านไม้เกสต์เฮาส์ซะมากกว่าที่จอดรถไม่ค่อยเยอะนะฮะ ถ้าจะจอดรถก็ต้องจอดตามวัดอะไรอย่างนี้ นี่ครับยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยโอ้คิดถึงบ้านมากเลย อันนี้แม่น้ำโขงนะฮะ กว้างมาก ก็ข้ามไปลาวลาวก็ยังเป็นดินแดงอยู่ครับถนนนะ กลับบ้านเรานะฮะ โอเคถึงแล้ว ขอบคุณครับ